ทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan damซิ่งนะฮะ
ไปนี่นี่ตะข้างเลย
ก็น่าจะได้เวลาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วเนาะใกล้จะบ่ายโมงแล้วครับ
ไม่ได้อยู่แล้วเนาะอย่าดูธรรมดาเลย
แป๊บนึงฮะผมเอาโทรศัพท์เก็บก่อน
เราจะทูเดี๋ยวจะบ่าย
นี่เมื่อกี้ก็
เราก็หลับไปนี่หลับ
พอดีอีกช่องหนึ่งผมเสียบไมค์เนาะเมื่อเช้าก็มีหลายคนคอมเมนต์บอกว่าเสียงขาดขาดหายหายๆก็เลยถอดไมค์ออกแล้วนะฮะ
นี่เราก็
อืม
ขอบคุณน้องๆที่ร่วมกันทำงานเนาะ
นี่
ฮะ
อ๋อโอเคเลยกูก็เลยถ่ายมา
อะไร
อ่า แก้ไขนี่หน่อย
เอาแก้เลยบ่
ไหนไหนเจอตรงไหน
อ่า
คืออะไร
พอดีเมื่อกี้เนาะทาง FC ใจบุญนะฮะใจดี
เออ
อ่า
อ๋อ
ที่เพิ่นส่งของมาให้นะ เป็นผ้าม่านเป็นอะไรต่างๆหลายๆอย่างเนาะ
อ่า อ๋อ ออกข้างนอก
อืม
เพิ่นเพิ่นบอกว่าอยากให้แก้ไขจุดนี้หน่อย
ไหม ออกข้างนอก
นี่
ขอเช็คดิ
อ๋อ นี่ต้องเอาไว้นี่ใช่ไหมนี่
ออกมาเออก็ถูกต้อง
ใช
นี่ตรงท่อ่นี่
ถูกต้องเออ ผมผมอยู่ที่มาบ่อยผมรู้หมดเลย
อ่า ใช่ใช่เขาเปิดม่านบ่อย
เอาเอ๊ะช่วยช่วยช่วยนี่กัปตันหน่อย
เขาเขาชอบเข้าม่าน
เอารูนี้เอาข้างนอกนี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
อื้อหือแข็งเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าฮะ
ผมไม่บอกก็รู้ผมรู้เลยเนี่ย
ผมไม่ถึง
อะไรโอ้มือ
ไม่ต้องหมุนออกก็ได้นั่นน่ะยกขึ้นก็ได้
เออ
อะไรพี่บ่าว
เออเออ
อ่าปุ๊บแล้วก็เลื่อนออกมาสักช่องหนึ่งหรือเปล่าให้ปิดหัวช่องหนึ่งเนาะ
เออ เออ เออ
นี่บ่
เออ
ครับ
เราเราออก
แล้วเราก็
เออเอาเอาอยู่เอาข้างนอกตัวนึงเอาม่านเอาข้างนอกวงนึง
เอาใส่ประมาณช่องนี้เนาะ ครับผม
นี่เหรอ
ตอนนี้พี่บ่าวเอื้องกำลังรวนนะครับ
เออ ผมกำลังเออเลอร์เออหัว
แบบนี้เหรอ
เออน่าพี่ป่ะแปลกๆจัง
มานี่แหละ ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลก
ของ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 กัปตันมีอะไรบางอย่างน่ะ
อ๋อ
ไม่แปลกไม่แปลก
ใส่ผิดไหม
ของกัปตันมีอะไรบางอย่าง
ไปเลยมันรู้ออกออกเลยนะออกสองรูนั่นนะ
ไม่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 
ออกสองรู
ของของกัปตันนะต้องต้องสอดให้มันอ่าเข้ากับตรงนี้พอดี
แต่เอาสองรูนะ
อืมอืมอืม
นี่มันต้องอยู่ในนี้
อืม
เออ
ผมก็ว่าอยู่
อ้าว
มาแต่เราเราดูทีมงานว่าจะ
ไม่เมื่อกี้มันลองเซนส์เฉย
อ่าต้องแบบนี้
เอาเอาขยับไปพี่หน่อยมันจะได้เท่าเท่ากัน
ลองทำผิดเฉยๆว่ามันเป็นยัง
ว่า
ได้มาหน่อย
ไง
อ่าเนี่ยขวาซ้ายเลยไม่ต้องขวาเลย
เออเออเออได้ปะ
อันนี้มาแก้นะครับผมมาแก้
ๆโอ้แน่นมากเลยครับ
พอปะ
ได้ไหม
เอาเลยเออเดี๋ยวนะครับผมก็ทางผู้ใหญ่เคยติชมนะครับว่าเราก็แก้เนาะ
โอ้ ดูสิ
เออก็เออถูกเฉยเลยเออแบบนี้แหละ
เออ เออ
เอ๊ะ
เอออย่างนี้ถูกเลย
แต่แบบพี่บ่าวไม่ถูกถอดหัวออกอะ
ฮะ ถูกเลย สุดเลย
อืมแบบนี้แหละแม่นใช่แล้วแหละ
โอ้มามาอันนี้ด้วย
เข้าใจแล้ว
อันนี้ด้วย
โอ้
เออ
คุณเมียมันสุดยอดเนาะ
เวลาปิดมันก็พอดีเลย
แหมมันสุดยอดเลย
นี่ไหม
เก่งเลย
มันจะดัง เอ้ย ดังเหรอ
ไม่มันยังไม่ไปหมดไงมันก็
อ่ามัน
อ่า
จะเหลือติดใช่ไหมล่ะ
ใช่ แล้วมันก็จะบังบัง
มันมันก็ไปหมดอย่างนี้ไง
เออ
ขา
เวลาเรา
ใช่
ไว้ด้วย
เปิดไงมันไม่มีตัวค้างใช่ไหมมันก็ไปหมดอย่าง
ใช่ใช่ เออ
ใช่ ผมก็ว่าแล้วก็ทำ
นี้ไง
ถ้าพอผมทนอยู่ก็เป็นนั้นแหละ
แบบนี้แหละ อืม
เดี๋ยวผมหลับ
มา มาเราเปลี่ยนตัวนี้ด้วยดีกว่าแต่แสงไม่ค่อยมาเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวเพิ่มแสงให้ก่อน
ผม ผมไม่สูงนะครับผมผมทำไม่ได้
โอ้ ขอบคุณมากครับที่ติชมมาครับเราก็รีบแก้ไขนะครับผม
ไม่ตอนแรกผมว่าจะทำแบบนี้แหละ
โอ้
นั่นแหละ
ผมทำก่อนแล้ว
แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะก็เลยยังไม่ได้ทำ
อ๋อเหรอ
โอ้
โอ้แสดงว่า
ทำคร่าวๆไปก่อน
ใช
เออ่ โอ้ดีมากเลย
เอาไม่ออกเหรอ
นะครับผม
อ๋อขันเข้าเหรอเมื่อกี้
อืม
ก็รีบแก้ไขทันทีนะครับตามที่ทางผู้ใหญ่ใจดีแนะนำมาเนาะ
ครับผม
แล้วก็ก็มีอะไรก็ติชมมาได้ครับติชมแนะนำมาได้นะครับผมเราก็จะ
อ่าโอเค
แก้ไขให้ดูดีดูงามนะครับผม
สวยแล้ว
อืมเรียบร้อย
ไปอีกห้องหนึ่ง
ปึ๊บ
อืมมืดเลยวันนี้
โอ้
เอา
โอ้ห้องมืดเลยเหรอ่ะ
ไฟดับสิ
นี่
เปิดไฟดิ
ไม่มีไฟ
แก้ไขให้เรียบร้อยสิ
เดี๋ยวเปิดไฟไฟก่อนเอาไฟมีเยอะอยู่พอดี
ปิด
ผมเปิดแล้วไฟไม่ออกเมื่อกี้
ปิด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 
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
มันบอสตานะ
เหรอ
ไปอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
อย่าเพิ่งเปิดไฟนะ
นี่เราปิดเราปิดขาจับผ้าม่านเรียบร้อยแล้ว
FC อย่าเพิ่งเปิดไฟ โอเคค่ะทุกคน
มามาอีกห้องนึง
เปิดผ้าม่านมาแล้วก็เจอ
โอ้โหครับ
นี่ เมื่อกี้อะเราติดชั่วคราวไว้ เรายังไม่ได้เก็บงาน
อ่า
ติดให้ดูว่ามันเสร็จแล้วเฉยๆ
อ๋อ
แต่ว่าเรากะว่าจะมาปิดตัวนี้อยู่
โอ้เราไม่ได้ปิดใช่ไหม
ใช
เรายอ่มนะครับผมก็
นี่นี่
ก็เอ่อกัปตันเผยครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยแล้วเหรอ
กัปตันเผยแล้วครับว่าทำไมถึงทำแบบทีแรกอ่ะก็เผยก็คือว่า
เพราะอะไร
ยังไม่ถึงเวลาไงเขาจะเปลี่ยนอยู่เขา
อ๋
เอ้ยอย่า
เออ
อ มันเป็นสไตล์
เออการทำงานของเราเป็นอย่างนี้แหละต้องมีทำอย่างนี้แหละ
เราจะไม่บอกว่าเราไม่รู้
ไม่ได้บอกไม่ได้นะ
นี่แล้วก็ถอดออกมาปุ๊บ แล้วก็มันจะมีตัวล็อกอยู่นะ
เราจะไม่บอกมาไป ไป
นี่เห็นไหมเสร็จแล้ว
ไปขี้ข้านแย่งเลย
อ่าอ่าอ่า
โอ้สุดยอดเลย
เดี๋ยว
ไปขี้ข้านแย่งเลย
เนี่ยสิแล้วเราปิดก็อยู่แบบนี้
เราปิดม่านนั้นมันจะจะสว่างเปล่า
เวลาเราจะปิดแล้วก็นี่
มันติดน้ำมันไม่ไปหมดเนาะ
มันมันจะล็อกอยู่พอดี
ใช่
เปิดก็ปึ๊บ
ผมผมรู้ตั้งแต่ส่งม่านมาแล้วแหละผมก็ไม่พูดไง
อ้าวอันนี้ก็ใส่ปิดมิดแล้วนะฮะ
ใช่ นี่ท่าน
อืมเราปิดโชว์โชว์โชว์ความสว่างกันเนาะ
ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อย ปิดโชว์ปิดโชว์
โชว์ความสว่าง
พอเราเปิดเปิดไฟแล้ว
ทำแบบเหมือนไปเที่ยวทะเลแล้วเราเปิดผ้าม่านเจอธรรมชาติไหม
โอ้โห
อือฮึ
ผมคิดว่าเด็กๆเขามาถึงน่าจะดีใจเนาะ
ทำแบบไหน
อือฮึมันเหมือนไอ้ขาตัวนั้นอ่ะ
เออ
มันลอยอยู่เลยเนาะ
เออไหน
เพราะมันไม่เห็นขาขายึดไง
สวยเลย
ใช่
อ่า
เดี๋ยว
ใช่
ในมันอยู่อยู่ฝั่งโน้นเหรอมันอยู่ข้างนอกวะเนี่ย
ฮะ
แต่ตอนนี้มันอยู่อยู่ข้างนอกวะตอนนี้
ถูกแล้ว
ที่เป็นนั่นหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไงายท้องบอก
เออไม่หรือเปล่า
จะโชว์ความสวยเหรอ
ไม่มันจะไม้มันจะเป็นไม้อยู่ฝั่งโน้นเนาะ
อ๋อ
ที่เป็นไม้
อ๋อ จะเก็บไม้
เออมันมันกันหรือเปล่า
ผ้าผ้าด้านนี้ใช่ไหมนี่
มันเหมือนกันพี่บ่าวถ้าเอาฝั่งนู้นก็เหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อใช่
เดี๋ยว
อะ
ผ้าเนี่ยเอาไว้ด้านนอกให้
เออ
ค่ะใช่
คนดูหรือเปล่า
เออถูกถูกแล้วกัน
หรือเปล่า
ถูกแล้ว
อย่างนี้เหรอ
ถูกป่ะใช่ใช่ไว้ไว้ชูตัวเองในห้อง
ถูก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  ใช
อ๋อ
เดี๋ย่ว
ใช่
เอาไปไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค โอ้ ร้อนเนาะ
ไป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 
ไอเราไม่เคยมีนะ
อ๋อ
เอาถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไม่ไม่ถูกแล้วแหละ
เราไม่เคยมีผ้าม่านผ้าม่านอะไรเลย
อ่ะเรียบร้อยนะ แก้ไขให้
อย่างนี้
ตามคำแนะนำของพี่ FC เนาะที่เพิ่นจัดให้น้องๆนะครับผม
ไปตักข้าวรอแล้ว
เราก็บางทีก็ผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะก็สามารถแนะนำแล้วก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ ตอนนี้ก็เตรียมกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ
ข้าวรอแล้ว
วันนี้ก็มีอะไรเอ่ยไปดูจิ วันนี้มีแกงหน่อไม้นะครับ
ก็
นี่
โอ้
นี่แกงหน่อไม้ก็มาละ
ม่านรู้ไหมม่านเห็นม่านเห็นม่านยัง
แล้วก็มีทอดไข่นะ รวมถึง
สวยเนาะ
คั่วกลิ้งเนาะที่เราทำมาจากบ้านเมื่อเช้านะฮะ
ค่ะเออสวยค่ะ
โอ้สวยเลย
สวยค่ะค่ะเลยค่ะเนี่ยดู
นี่มองทะลุเข้าไปก็รู้เลยว่าสวย
มองนานๆ ไม่สวยแล้วมองนานๆ
คนสวย คนสวยต้องมองมานาน
เออเหรอ เนื้อว่าไม่สวย
มา มาโอเคครับผม
เออ
มา
มองนานๆ ไม่สวยเอ๊ะคิดถึงน้องเพชรเลยน้องเพลงนี่หว่าหวาน
เดี๋ยวกินข้าวกันเลยดีกว่าครับ FC
ไอ้ตัวจะได้เต้นโชว์สักเพลงหนึ่งว่ะ
เพราะว่ามันจะแปดนาทีแล้วเดี๋ยวโอ้โหของน้องปอนเสร็จแล้ว
เออโอเคครับ
โอ้โหโอ้โหเน็ตวิ่ง
เดี๋ยว
คลิปข้างในโน้น
เนาะ
โอ้โหวิ่งกระจายเลย นี่ไม่เปิดได้ได้เลย
น้องปอน น้องปอนบอกว่าวันนี้พอห้าสิบคลิปพอ
เปิดแล้วแต่มันเป็นแบบนี้
อ๋อมันค้างอยู่
ใช่
โอเคนะครับผม FC นะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
โอ้ยยา เอามาให้ทีครับ มาครับทุกคน
ครับผมทุกคน
มามามาคลิปเมื่อกี้ยังไม่เสร็จใช่ไหม
กินข้าวกินข้าว ยังยังยังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวถ่ายสิบนาทียาวไปเลย
รอครับรอไม่เป็นไร
เจหน่อไม้
ถ่ายแล้วก็กินข้าวไปด้วยเลย
คร
FC
กินข้าวก่อนทำปก
ับ
อือฮึต่อเนื่องเลยแล้วกัน น้อยนั่งไหนข้างนี้บ่
น้องปอนนั่งตรงไหน
นั่งข้างไอ้ก้าวเลย
เออนั่งไหนอ่ะเดี๋ยวผมย้ายก่อนนะพี่
มุ้ยเอ้ยเอ้ยมาเอ้ยมา
เข้าผิดจานหรือเปล่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลฟ์นะทุกคนมากินข้าวเที่ยงทำกันนะคะทุกคนนะ
เออของหนูน้อยๆใช่ ของผู้ชายเยอะๆเลย อันนั้นอันนั้นอันนั้นของพี่กรณ์อันนี้ของ
จ้ะ
มาครับ FC กินข้าวด้วยกันนะฮะ
ข้าว
มาเอิร์ธล้างมือเอิร์ธ
มีข้าวเหรอ
มาเด้อมา
ผมอาจจะใช้เวลากินไม่นานนะ
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพ่อได้ไหม
จะเผ็ดแล้ว
พี่บ่าวกล้องผมเห็นผมไหม
ว่าจะเผาให้เรา
สวัสดีครับ FC เราก็
เอาเลื่อนมาฝั่งนี้ไหม
มาทานข้าวนะ
อ๋อเห็นแล้วทุกคนไหม
กันใน FC ท่านนะ
โอเคโอเค
เห็นทุกคนหรือเปล่าเห็นคุยโย
หน่อไม้ตัวนี้มันน่าอร่อย FC
หืม
เฮ้ย
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคน
กินข้าวด้วยกัน FC ท่านนะ
ครบแปดยังพี่บ่าว
เจ็ดห้าสิบ
โอเค
พี่ตักให้ดูนะพริกนะ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เดี๋ยว
ไม่เลือกเอา
ก็จะขออนุญาตกินข้าวกันก่อน
เนาะ
ก็จะถ่ายคลิปกินข้าวต่อเลยแต่
พี่ว่าพี่แบงให้ดู
เออ
ว่าเดี๋ยวมัน
หลายๆอยู่นะ
เราก็จะมากินข้าว
อัพไม่ได้นะเน็ต
ใส่หลายอยู่
ใน FC
ไม่ค่อยดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.